สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีใช้เตาเผานะคะ ตัวนี้เลย มีทั้งหมดสองตัวนะคะ อย่างแรกก่อนเลย อ่ะวิธีการเปิดนะ เปิดตรงนี้ หน้าเตาก็จะประมาณนี้นะคะ ปิดนะคะ เปิดสวิตช์นะคะ แล้วก็ตั้งนะคะ อุณหภูมิ กดที่เมนูนะคะ แล้วก็ enter นะคะ อ่า ตั้งตรงนี้ เราจะตั้งหน้านี้เป็นขึ้นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะตั้งใหม่ก็กด modify มันก็จะให้เลือกเราตั้งใหม่ แต่ถ้าเราไม่ตั้งใหม่เรากดผ่านไป ตัวนี้ก็จะให้ set temp นะคะ อุณหภูมินะคะ เท่าไหร่นะคะ เริ่มต้น สามร้อยห้าสิบ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเรากด modify แล้วก็กดขึ้นลงตรงนี้ได้เลยนะคะ เรากด enter ปุ๊บ อันนี้แปลว่าเราตั้งโปรแกรมหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอีกโปรแกรม เป็นโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ ที่ตั้งเป็นอยู่สองระบบนะคะ ก็คือ กดตั้งอุณหภูมิขึ้น ยี่สิบ องศาต่อนาทีนะคะ เซตแรกเราตั้งเป็น set temp ที่หนึ่งนะคะ เราตั้งเป็น แปดร้อยสามสิบ นาที set temp ที่สองเราตั้งเป็นเท่าไหร่อ่ะ เลือกเอานะคะ เท่าไหร่ แล้วก็กด enter โอเค อันนี้ก็คือเรียบร้อย ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว โปรแกรมสองเราจะตั้งเป็น มีสองเซตนะคะ แต่ถ้าตั้งเป็นครั้งเดียวจบก็เลือกเป็นตัวนี้ แค่นั้นนะคะ ต่อไปการรันนะคะ กดที่รัน แล้วเมื่อกี้เราตั้งที่โปรแกรมหนึ่งนะใช่ไหมคะ เราก็กดที่โปรแกรมหนึ่ง มันจะมีโปรแกรมหนึ่งกับโปรแกรมสอง กดที่โปรแกรมหนึ่งแล้วกด start นะคะ เครื่องก็จะเริ่ม start stop โอเคค่ะ ข้อควรระวังในการใช้งานเตาเผานะคะ หลังจากที่เราใส่ตัวอย่างเข้าไปนะคะ ก่อนที่จะเผานะคะ ปิดประตูให้สนิทนะคะ แล้วก็ถ้าเราเผาเสร็จเรียบร้อย อุณหภูมิ cool down ลงมาเรียบร้อยนะคะ ควรเปิดเตาที่อุณหภูมิต้องต่ำกว่า ห้าสิบ องศานะคะ ถึงจะเปิดเตาได้นะคะ ระหว่างเปิดเตานะคะ ก็คือมืออย่าไปโดนขอบ เพราะว่าความร้อนมันจะยังอยู่นะคะ